สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลิกฟื้นคืนชีวิตค่ะรายการที่มุ่งนำเสนอสิ่งดีๆเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะคะพร้อมกับหาหนทางที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะปลดเปลื้องการเป็นหนี้ไม่ต้องกลับเข้าสู่วังวนแห่งการเป็นหนี้สินอีกต่อไปค่ะโดยเราจะนำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะซึ่งหลักการนี้ล่ะค่ะที่จะมาช่วยพลิกชีวิตของพี่น้องเกษตรกรได้อย่างชัดเจนและยั่งยืนค่ะ และการที่พี่น้องเกษตรกรนะคะจะได้ปลดเปลื้องจากการเป็นหนี้สินนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องมีหน่วยงานของภาครัฐเข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเข้าใจและจริงใจค่ะรายการพลิกฟื้นคืนชีวิตรายการนี้ล่ะค่ะก็จะเป็นรายการที่จะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะมาทำความรู้จักกับหน่วยงานของภาครัฐอย่างถ่องแท้รวมไปถึงได้เห็นถึงกระบวนการในการทำงานตลอดจนโครงการต่างๆที่น่าสนใจที่มุ่งนำเสนอนะคะเพื่อพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะและที่สำคัญนะคะเรายังมีตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในโครงการต่างๆมาให้ได้ชื่นชมกันด้วยล่ะค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะช่วงนี้เราไปติดตามกันดีกว่านะคะกับหน่วยงานนี้ค่ะกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่จะมาพูดคุยเพื่อที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนะคะได้เข้าใจแล้วก็รู้ถึงรายละเอียดที่มาที่ไปนะคะของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมากยิ่งขึ้นค่ะขอต้อนรับนะคะคุณสมยศพิรานคำนะคะรองเลขาธิการรักษาการเลขาธิการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับครับ
โอ้คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าท่านเลขาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอดในวงการเกษตรกรมากๆเลยทีเดียวนะคะต้องเป็นผู้รู้จริงเพราะว่าท่านเลขาเนี่ยนะคะคือ เริ่มตั้งแต่เป็นเกษตรกรมาแล้วนะคะเป็นทั้งชาวเกษตรกรเองนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนเกษตรกรเป็นผู้ปฏิบัติงานจนกระทั่งก้าวมาเรื่อยๆนะคะจนอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะเลขาธิการเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านเลขานะคะเล่าให้พวกเราฟังดีกว่านะคะว่าที่มาค่ะในการก่อตั้งกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนี้มันเริ่มมาจากยังไงคะ
ครับก็ ก็ขอบคุณนะที่ ได้เริ่มเปิดประเด็นในที่มาของกองทุน
ค่ะ
ก็เอาง่ายๆอย่างนี้ว่าผมจะสรุปสั้นๆว่าถ้าย้อนถึงไปอดีตเมื่อประมาณสัก 15-16 ปีก่อนนะ
อืมค่ะยังไม่เกิดเลยค่ะฝน
อย่างฮะตอนนั้นประมาณปี
<laughs>
2530 36 37 แล้วมา
โอ้
38 แล้วก็
ค่ะค่ะ
ยาวมากระทั่งถึง ก่อนปี 42ก่อนที่กฎหมายกองทุนเราจะกำเนิดออกมาเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเกือบจะทั่วประเทศนะ
อืมค่ะ
เวลาพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการทำมาหากินก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วทางรัฐบาลในยุคนั้นๆเองเนี่ยก็ปล่อยเงินให้เกษตรกรแล้วก็สั่งให้เกษตรกร ทำตามที่รัฐบาลสั่ง แต่วิธีการเหล่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถจะแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรได้
อืม อ๋อนั่นคือหมายความว่าใน
จุดเริ่มแรก
จุดเริ่มต้นนะคะก็คือสมัยก่อนเนี่ยคือว่าการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรคือจะเริ่มจากหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะคะคือภาครัฐเนี่ยก็คือจะยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ว่าก็คือเป็นการมีโครงการหรือว่ามีงบประมาณมีอะไรก็คือให้ไปก่อนเลยให้พี่น้องเกษตรกรไปก่อนเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ คือหมายถึงถ้าพูดถึงโดยตรงหมายถึงว่าเวลาชาวบ้านขอทำอย่างนี้
อืม
แต่รัฐบาลบอกว่าไม่ได้ต้องทำอย่างโน้น
อืม
มันก็เป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงกับที่เกษตรกรต้องการอันนี้คือจุดเริ่มแรกนะทั่วประเทศ
อ๋อ ยังไม่ตรงใจเขา
หลังจากนั้นเองก็พี่น้องเกษตรกรก็เริ่มจากที่ภาคอีสาน
ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตว่าในช่วงระหว่างนั้นเองจะมี ลูกเด็กเล็กแดงมีพ่อแก่แม่เฒ่านะเอารถอีตงอีแตนปิกองปิอัพเนี่ย เดินทั้งเดินเท้าทั้งด้วยขบวนรถเนี่ยนะจากภาคอีสานเนี่ยเริ่มที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพ
อืม
เพื่อมาเรียกร้องกฎหมายของตัวเอง
อ๋อ
นะฮะกฎหมายที่เกษตรกรเหล่านี้เขาอยากจะได้ก็คือ
ค่ะ
เกษตรกรต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย
อืม
สิ่งที่เกษตรกรต้องการเขาต้องคิดต้องทำรัฐบาลมีหน้าที่อย่างเดียวคือใส่เงินลงมาให้เขา
อืม
นี่แหละคือที่มากฎหมายฉบับนี้
อ๋อก็คือเป็นที่มาของการจัดตั้งกองทุน
ครับกอง
ฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนี้
ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายเมื่อปี 52 เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
อืม
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2542 จาก
อืม
42 มาถึงบัดนี้ปี 55 ก็เท่าไหร่ฮะ 12 13 ปีใช่ไหมครับ
อืม 12 13ปีแล้วนะคะอย่างนี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือมาจากพี่น้องเกษตรกรเองนี่แหละค่ะใช่ไหมคะที่มาคือเหมือนกับเรียกร้องสิ่งดีๆประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรที่สุดนะคะที่ตรงที่สุดตรงจุดที่สุด
ใช่นะ ครับ ถูกต้องครับ ครับ ก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรที่จะเรียกร้องนะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
อืม ค่ะ
ที่ ที่รัฐบาลควรให้
อืม
นะก็เป็นสิทธิ์ที่ไม่เกินสิทธิ์ที่เกษตรกรจะเรียกร้องนะครับ
อืมค่ะคุยกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยนะคะคงจะอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าที่หลักของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนี้นะคะมีอะไรบ้างคะท่านคงต้องให้ท่านเล่าให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ครับหน้าที่หลักนั้นมันก็มีสองหน้าที่นะฮะหน้าที่แรกก็คือเรื่องของการชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ อืมค่ะ
แปลกไหมฮะ
หมายถึงถ้าเป็นหนี้สักแบบว่า800,000นี้ชำระหนี้หมดเลยเหรอคะ
800,000ชำระได้ ได้จริงๆฮะ
<laughs>
จริงๆตอนนี้เราชำระไปเยอะแล้วนะ
อ๋อ
เยอะเยอะ
ก็คือจะช่วยในเรื่องของการปลดหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ใช่ไม่ เขา ไม่ใช่ปลดหนี้มันคนละคำกันนะฮะ
อืมอืมอืมค่ะ
ชำระหนี้แทน
อ๋
ปลดหนี้พักหนี้ชะลอหนี้มันคนละเรื่องนะ
อ อ๋อว้าว
แต่เราเนี่ยเราเอาเงินที่เรามีอยู่จากรัฐบาลให้มาไปชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ อืมเต็มจำนวนเลยไหมคะท่านหรือว่าต้องแล้วแต่กรณี
เต็มไม่เต็มจำนวนเรามีกำหนดครับ
อืมเป็นเคสเคสไป
ถ้าเราไม่กำหนดเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นหนี้30 ล้านนี่โอ้ไม่ได้ นะเต็มที่เลยฮะที่บอร์ดเขาให้มาก็คือไม่เกิน2.5
อืม
ล้านเดี๋ยวค่อยดู
ก็คือหน้าที่หลักนะคะท่านบอกว่ามี2หน้าที่นะคะหน้าที่แรกก็คือชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะแล้วก็หน้าที่ที่สอง
ครับ ชำระหนี้ครับ ครับผม ฟื้นฟูอาชีพเกษตรกร ก็คือหมายถึงว่าเราได้รับเงินจากรัฐบาลมา
อืม ค่ะ
เราก็เอาไปสนับสนุนกับกลุ่มเกษตรกรเพื่อเอาไป ฟื้นฟูอาชีพหรือพัฒนาอาชีพของเกษตรกร
อืม
สองตัว
แค่นี้
ครับ
เพราะว่าคือหน้าที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ยนะคะคือชำระหนี้นะคะคือพี่น้องเกษตรกรบ้านเราแหมก็ต้องเป็นใครๆก็เป็นหนี้นะคะท่านนะคะแล้วก็คือเมื่อช่วยชำระหนี้แล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็จะหมดเขาเรียกว่า
ครับ
หมดภาระและหมดไปเปราะหนึ่งและหมดไปเยอะเลยทีเดียวนะคะเสร็จแล้วเนี่ยยังจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพฟื้นฟูให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะคะเหมือนตามคอนเซปต์รายการเลยคุณผู้ชมค่ะก็คือว่าจะช่วยฟื้นฟูในเรื่องของ
ครับ ครับ
การทำให้พี่น้องเนี่ยสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ก็คือหมดหนี้แล้วทีนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาอาชีพทำงานต่อไปได้อย่างมีความสุขนะคะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันเกี่ยวเนื่องกันนะเกี่ยวเนื่องหมายถึงว่าพี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้
ค่ะ อืม
ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ให้กับตัวเองได้
ค่ะ
กองทุนเราก็ไปชำระหนี้แทน
ค่ะ
พอชำระหนี้แทนอย่างเช่นพี่น้องเกษตรกรรายไหนก็แล้วแต่มีที่ดินนะ
ค่ะ
ถูกยึดถูกฟ้องถูกจะขายทอดตลาดเราก็ไปชำระหนี้มาที่ดินก็โอนมาเป็นกองทุน ก็หมายถึงว่าเราก็รักษาที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกร
อ๋อ
แต่ในส่วนอีกส่วนนึงก็คือพี่น้องเกษตรกร
อืม
ก็ เขียนโครงการเข้ามาขอรับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเอาไปฟื้นฟู มีรายได้หายจนแล้วก็เอาเงินมาชำระคืนกองทุนครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สมมติเราซื้อมา1,000,000พี่น้องเกษตรกรชำระ500,000พอชำระเสร็จอาจจะเป็นผ่อน3 ปี 5 ปี 10 ปี 15 ปีพอผ่อนเสร็จที่ดินก็ตกคืนกับพี่น้องเกษตรกรเหมือนเดิม
อืม
มันเกี่ยวเนื่องกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะท่านขาพูดถึงมาขนาดนี้แล้วนะคะ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยคะคงจะอยากทราบรายละเอียดอะไรต่างๆนานาซึ่งวันนี้เรามีเยอะมากเลยเดี๋ยวอดใจสักครู่เดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้ถึงหน้าที่หลักนะคะรู้จักกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกันมาพอสมควรแล้วทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาดูแนวนโยบายอย่างที่ท่านเริ่มเกริ่นมาแล้วนะคะหรือว่าแผนงานการพัฒนานะคะการปฏิบัติการที่จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและเข้าถึงพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะค่ะเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะคงจะตั้งหน้าตั้งตารอนะคะแม้รอตั้งแต่เบรกแรกได้แล้วนะคะว่าจะเข้าสู่โครงการยังไงนะคะจะขอความช่วยเหลือยังไงเป็นหนี้อยู่ขนาดนี้เนี่ยนะคะอดใจรอนิดนึง <laughs> มีถ่วงไว้อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่กระบวนการตรงนั้นนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ตรงนี้กันสักนิดนึงนะคะว่านโยบายของปีนี้นะคะปี 2555 เนี่ยทางกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนี่ยนะคะวางไว้ยังไงบ้างที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ก็เอาสั้นๆนะฮะว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าแผนแม่บท นะหรือว่าภาษาที่เข้าใจยากก็คือยุทธศาสตร์
อืม โอ
เราวาง้ไว้5 ปี4 ปี 55 ถึง 58 แล้วก็ปี
ค่ะ
55 เนี่ยเรากำหนดเลยบอกว่าภายใต้เงินที่เรามีอยู่นะ
ค่ะ
เราจะชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกร ประมาณไม่เกิน 5,000 ราย
ปีนี้นะคะวางนโยบายไว้จากกองทุนนี้นะคะวางนโยบายไว้ว่าปี
ปีนี้
2555 จะช่วยชำระหนี้ให้พี่น้องเกษตรกรไม่เกิน
ให้กับพี่น้องเกษตรกร ไม่น้อยกว่า 5,000 ราย
ไม่น้อยกว่า 5,000 ราย
อันนี้คิดตามปริมาณเงินที่เรามีอยู่นะแต่เชื่อว่ามันจะมากกว่านี้
อืม อืม
ณวันนี้เองเราทำไปแล้วประมาณ 4,000 กว่าราย
อุ๊ยตายแล้วเหลืออีกพันกว่ารายเองค่ะพี่น้อง
ครับ
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
แต่ว่าเม็ดเงินเรามีอยู่แต่มันจะอาจจะไหลมากขึ้นก็ได้
ค่ะ อืม
มันอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรให้เราชำระหนี้แทน
ค่ะ
บางรายมันจำนวนหนี้ไม่มากบางรายจำนวนหนี้มากถ้าไม่มากมันก็จำนวนก็เยอะขึ้น
อืม อ๋อ
นะอันนี้เป้าหมายเรานะ
ค่ะ
ในส่วนที่2คือเรื่องการฟื้นฟูเราได้ตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้เราจะ อนุมัติโครงการนะให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้ง ไม่เกิน 500,000 และเกิน 500,000 นะฮะ มีจำนวนทั้งหมด845 โครงการ
อื
ก็หมายถึงว่า
ม
845 กลุ่มแหละ
ค่ะ คือโครง
อันนี้เราวางเป้าไป2ตัว
คือโครงการที่พี่น้องเขายื่นขึ้นมาที่อยากจะขอ
เอาเห็นชัดๆเลย ครับ ครับอันนี้คือปี55 ส่วนปี56มันก็มีอีกแต่เดี๋ยวบอกนิดนึงคือการชำระหนี้แทนเนี่ยนะฮะมันก็เป็นไปตาม
ค่ะ อืม
มติคณะกรรมการเริ่มต้นก็คือคณะกรรมการจัดการหนี้แล้วก็ถัดไปก็เป็นกรรมการบอร์ดใหญ่หรือมติครม.หรือระเบียบกฎหมายที่ให้ไว้
อื
สำนักงานเองมีหน้าที่ปฏิบัติตาม
ค่ะ
มติ ตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างเดียว ครับ
ค่ะก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะสำหรับนโยบายปีนี้ของกองทุนนะคะว่าจะช่วยชำระหนี้นะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะไม่เกิน 5,000 ราย แต่ว่าตอนนี้ก็ล่วงมา
ครับ
4,000 กว่ารายแล้วนะคะ
ครับ
คุณจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องติดตามแล้วล่ะค่ะเอาล่ะท่านขาคงจะต้องให้ท่านช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรนะคะที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจดูอยู่ตอนนี้นะคะว่าตอนนี้เป็นหนี้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะขอความช่วยเหลือเนี่ยจะต้องเริ่มจากอะไรตอนนี้นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะเห็นท่านในทีวีอย่างเงี้ยแล้วเราจะเริ่มเข้ามายังไงดีคะจุดเริ่มต้นเลยค่ะ
เอาเริ่มต้นนะ
ค่ะ
สั้นๆนะเข้าใจง่าย
ค่ะ โอเคค่ะ
อาหารตั้งใจฟัง เริ่มต้นก็คือถ้าสมมุติว่าถ้าอย่างฝนเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งรู้ในวันนี้
ค่ะ
นะฮะเพิ่งรู้ ลำดับแรกก็คือต้องรวมตัวกันเป็นกลุ่มก่อน นะฮะตั้งแต่50คนขึ้นไป
อืม ค่ะ
หรือ ฝนอาจจะไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้ที่เขามีอยู่แล้ว
อ๋อ
สองวิธีนะ
คือต้องอยู่ในกลุ่ม
ต้องอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มของ กลุ่มของเกษตรกรก่อน
กลุ่มที่ 8 ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด
องค์กรของเกษตรกร
80,000 กว่ากลุ่ม
ค่ะ
แล้วเอารายชื่อหมดไปจดทะเบียนกับกองทุน คือไปขึ้นทะเบียนกลุ่มอ่ะ
อืม ค่ะกับกองทุนนี้นะคะกองทุนฟื้นฟู
ครับกับกองทุน ซึ่งนะฮะเรามีสำนักงานตัวแทนสาขาอยู่ทั่วประเทศ
อืม
นะฮะ77 จังหวัดทั่วประเทศ
อ๋อ
แต่ละจังหวัดเราก็มีหัวหน้าสาขา
ค่ะ
ทำหน้าที่มีน้องๆมีพนักงานทำหน้าที่อยู่ บริการพวกเราอยู่
อืม อ๋อคือกองทุนนี้ไม่ได้อยู่แค่ที่กรุงเทพเท่านั้น
ไม่ใช่ฮะตรงนี้คือสำนักงานใหญ่
อ๋อนี่คือสำนักงานใหญ่แต่ว่าเรามีเหมือนเป็นสาขานะคะอยู่ทั่วประเทศเลย
ใช่ สาขา ครับ ทั่วประเทศครับ
ทุกจังหวัดเลยป่ะคะ
ทุกจังหวัดครับ
อืมทีนี้เนี่ยพอเราได้เข้าร่วม โครงการแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะก็หวังว่าคงจะได้เห็นความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรรออยู่นะคะแต่ในด้านของ องค์กรนี้นะคะในด้านของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนี่ยนะคะ จากระยะเวลานะคะซึ่งจากจุดเริ่มต้นเริ่มก่อตั้งมาจนถึงวันนี้นี่เป็นระยะเวลากี่ปีแล้วคะ
นับตั้งปี 42 มาถึงปี 55 นี่ก็เข้า 13 ปี
13 ปีแล้วกับการทำงานนะคะ
ครับ ครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่วันเริ่มต้นจนถึงวันนี้นี่ท่านคิดว่าเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ในประเด็นเหล่านี้ในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมยังความคาดหวังผมยังสูงกว่านี้
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะผมก็อยากจะนำเรียนทางคุณฝนและท่านผู้ชมด้วยบอกว่า ภายใต้ภารกิจของกองทุนซึ่งมี2ภารกิจหลักเนี่ยนะเรื่องการชำระหนี้แทนกับการฟื้นฟูเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้หมายถึงว่ากองทุนเราทำได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ภารกิจ2ตัวจะรุ่ล่วงได้ก็ด้วยความร่วมมือของพหุภาคี หรือว่า
อืม
ต้องด้วยความร่วมมือของเครือข่ายหลายหลายแห่งอย่างเช่น ภาครัฐนะภาครัฐถ้าในระดับส่วนกลางก็คือตั้งแต่ครม.ลงมา
อืม
กระทรวงทบวงกรมต่างๆถ้าในส่วนภูมิภาคก็จะเป็นเรื่องของจังหวัดเรื่องของอบต.เรื่องเทศบาล
ค่ะ
นะจะต้องมามีส่วนร่วมนะไม่ว่าซึ่งงานของภาครัฐที่มันเกี่ยวข้องกับงานของเราอย่างเช่นงานฟื้นฟูเรื่องการเรื่องปศุสัตว์เราต้องขอความร่วมมือจากแหล่ง
อืม
เกี่ยวกับปศุสัตว์
อืม
เรื่องพืชก็เรื่องพืชเรื่องตลาดก็เรื่องของพาณิชย์อะไรพวกนั้นอันนี้คือภาครัฐ
อืม
ถัดไปก็เป็นเรื่องของความร่วมมือของภาคเอกชน
ค่ะ
ภาคเอกชนอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเป็นสถาบันที่เป็นภาคเอกชนทั้งแหล่ง ความรู้หรือไม่ใช่ความรู้ต่างๆหรือแม้กระทั่งจนกระทั่งเองทั้ง เกษตรกรเองที่ประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะนั้นเองเนี่ยกองทุนเราจะสำเร็จได้ก็โดยพหุภาคีหรือเรียกว่าภาคีความร่วมมือนะครับ
ก็คือเกิดจากความร่วมมือของหลายๆฝ่ายนะคะ
ของหลายๆฝ่าย
จากที่เราคุยกันมานะคะพี่น้องก็คือว่ากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะเริ่มก่อตั้งมาจนถึงวันนี้นะคะก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 13 แล้วนะคะซึ่งก็ทราบมานะคะว่าจะมีการจัดงานครบรอบ 13 ปีของกองทุนนะคะทีนี้รายละเอียดของงานเป็นยังไงบ้างคะ
รายละเอียดของงานเนี่ยเรากำหนดไว้2ส่วน
ค่ะ
ส่วนที่1ก็เป็นเรื่องของพิธีทางด้านศาสนา
อืม
ด้านศาสนาก็อาจจะเป็นเรื่องของทางพระสงฆ์องค์เจ้าส่วนหนึ่ง
ค่ะ
และส่วนที่2จะเป็นเรื่องของอาจจะมีการเทศเขาเรียกเทศนาฮะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าการทำรูปเหมือนของพระแม่โพธิ์ศพซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอยู่ดีกินดีความมั่งคั่งของพี่น้องเกษตรกร
อ๋อค่ะ
เอามาตั้งไว้สำนักงานและเพื่อจะได้ให้พี่น้องเกษตรกรได้
ค่ะ
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวรวมถึงตลอดสาขาด้วยในส่วนที่1นะ
อืม ค่ะ
ส่วนที่2เองซึ่งเป็นเรื่องที่ เราเองมีความคาดหวังอย่างสูงยิ่งเลยคือเขาเรียกว่าเป็นเวทีเสวนาทางวิชาการ
อ๋อ
นะฮะ
เหมือนจะเปิดการอบรมการสัมมนาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โดย ไม่อบรมไม่หมายถึงว่าเราจะเชิญนะ
อืมอืมค่ะ
เชิญบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกองทุนตั้งแต่แรกเริ่ม
อืม
นะตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ทุกตำแหน่งทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งสื่อมวลชนทั้งเกษตรกรทั้งแกนนำทั้งองค์กรทั้งคนที่เคยเป็น รักษาการเลขาเป็นอะไรแล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับวอร์ดเนี่ยเพื่อมาสะท้อนมุมมองว่า 13 ปีที่ผ่านมากองทุนเนี่ย ให้อะไรกับสังคม
อื
ตามที่พวกเราได้คาดหวังกันไว้หรือไม่อันนี้เรา
ม
กองทุนเราอยากจะได้มาก นะเพื่อจะเป็นแนวทางวิชาการในการปรับปรุงการทำงานต่อไป
อ๋อ
อันนี้คือส่วนที่สอง
เหมือนมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดเห็นต่างๆเพื่อพัฒนาองค์การต่อไป
ถูกต้อง แต่ก็เอาความคิดมา ใช่ใช่ใช่เขาทั้งมีทั้งความล้มเหลวสำเร็จและไม่สำเร็จตรงนั้นเราอยากได้มากเป็นอย่างยิ่งเพื่อจะรวบรวมเป็นวิชาการ
อืม ค่ะ
อันนี้ส่วนที่สอง ส่วนวันเนี่ย จริงๆเราอยากจะได้วันที่ 18 เดือนพฤษภานะซึ่งเป็นวันเขาเรียกวันก่อตั้งของกองทุนเรานะฮะ แต่ในปีนี้คิดว่ามันคงจะไม่ทันคงต้องเลื่อนออกไปส่วนจะเป็นวันไหนนั้นเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของงานครบรอบนะคะ ก็ซึ่งจะมีงานครบรอบแบบนี้ไปทุกๆปี <laughs> นะคะ
ครับ
เพื่อพี่น้องเกษตรกรของเรานะคะ แล้วก็เพื่อประเทศไทยของเราด้วยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ
ครับ
หมดเวลาแล้วละค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณสมยศพิรานคำนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ
ท่านมาให้รายละเอียดแล้วก็ทำให้เราเข้าใจรู้จักกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ และกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆนะคะ เพื่อพี่น้องเกษตรกรของไทยเราเนี่ยนะคะ เป็นประจำนะคะทุกวันพุธเวลาตี 5ถึงตี 5:30นะคะ พบกับฝนนะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆ รอพี่น้องเกษตรกรอยู่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับพบกับรายการพลิกฟื้นคืนชีวิตได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร บรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนผ่อนน้อยผ่อนนานช่วยเจ้าบ้านฝันดี เกษตรกรที่เคยนอนฝันร้ายว่าที่นาที่ไร่จะหายไปกับหนี้สิน ฟังทางนี้หน่อยเจ้าของที่ดินเรามารับหนี้สินแทนเกษตรกร